สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้อากาศสดใสมากเลยค่ะ ก็เลยอยากจะชวนเชิญให้มาทำอาหาร รายการเราเรียกว่า 5 Minute Cooking เพื่อสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆวันเนี่ยเรามาทำกับข้าวกินเอง โดยใช้เวลาแค่ 5 นาทีในการปรุงค่ะ เพราะการปรุง 5 นาทีเนี่ยทำให้ วิตามินต่างๆ ในผักในเนื้อสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ครบถ้วนนะคะ แล้วก็เราก็จะไม่ปรุงแต่งรสชาติมากค่ะ ให้ทานแบบรสธรรมชาติ เลยลองเลยไหมคะ วันนี้จะทำกุ้งผัดกะปิค่ะ ก็คือจริงๆแล้วกะปิเนี่ยก็เป็นโปรตีนนะคะ มาจากทะเลทำจากกุ้งเคย แล้วตัวเล็กๆเรามาทำเป็นกะปิ ซึ่งเป็นอาหารหลักของคนไทยนะคะ กุ้งผัดกะปิใส่ถั่วเนี่ยอร่อยมากๆค่ะ ทานกันได้ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ดูแล้วฟังแล้วก็อยากทานแล้วใช่ไหมคะ ลองเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากค่ะ อันแรกแน่นอนนะคะ ต้องกะปิก่อน อันนี้ก็กะปิประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่ต้องตัดเค็มหน่อย ใส่น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตัดให้รสชาติมันแหลม ก็คือน้ำส้มครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ เรา 3-4 อย่างเนี่ยนะคะ เอาใส่ลงไปถ้วยค่ะ ผสมกันไปก่อนค่ะ ผสมกันให้ เหลวๆ เดี๋ยวคลุกใส่กัน ค่ะ ใส่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็บี้บี้บี้ นะคะ ให้เข้ากัน อันนี้ก็จะมีรสชาติแล้ว ก็จะเค็มๆ หวานๆ อาจจะออกมีเปรี้ยวออกมานิดๆ แต่ว่าก็จะไม่รู้สึกแล้วค่ะ แต่จะทำให้รสชาติแหลมขึ้นนะคะ ก็ผสม พอน้ำมันร้อนเดือดๆเราก็
อืม
เอากะปิลงไปผัดค่ะ
น้ำมันใช้ปริมาณเท่าไหร่นะคะครูแอ๋ว
ผัดจนหอม 2 ช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะ ต่อกุ้งกี่ขีดอะคะ
นี่เมื่อกี้บังเอิญไม่ได้ชั่งกุ้งแต่ใส่กุ้งไป8ตัว ใส่ถั่วลงไปค่ะ
คลุกคลุกไป นี่ต้องดูแบบมีน้ำนิดนึงไหมคะคุณแม่คะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำก้นครกนะคะ
เออ
ใส่ไป เพื่อให้คือเป็นน้ำล้างครกของดีๆของเรา
ค่ะ
ครกเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็น้ำใส่ไปหน่อยค่ะ
อื
เพื่อให้ถั่วสุกง่าย
ม
แล้วก็ปิดฝาค่ะ ก็ถั่วสุกแล้วนะคะ
ดูยังไงคะพี่ว่าถั่วสุกให้มันนิ่มๆนิ่มๆอย่างเงี้ยเขียว
ก็คือมันจะเขียวแต่แล้วแต่เราจะชอบไหนเราถ้าเราชอบแบบกรอบ
ๆอ๋อ
เราก็เอาแค่นี้ละค่ะนะคะว่าถ้าเราชอบแบบนิ่ม
ค่ะ
เราก็รอไปอีกสักแป๊บหนึ่ง
อื
นะคะแต่เราตัดสินใจเราเอาแบบกรอบใช่ไหมคะ
ม ค่ะ
เอาแบบกรอบเดือดเดือดอย่างนี้เราก็เอากุ้งใส่ลงไปเลยค่ะ ถั่วเขาก็จะสุกไปอีกหน่อย
อืม ตอนนี้หอมมากค่ะท่านผู้ชมถ้าอยู่ตรงนี้นี่ยืนกลืนน้ำลายถ้าเกิดกล้องสั่นๆหน่อยอย่าตกใจนะคะ ยืนกลืนน้ำลายเอือกๆอยู่ แล้วนี้ถ้าเกิดคนชอบแซ่บนิดนึงอะค่ะพี่แอ๋ว
อ๋อถ้าคนชอบแซ่บนิดนึงจะตำพริกลงไปในกะปิก็ได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้โรยเอาข้างบนค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อ
เวลาเราตำกะปิเนี่ยก็เรียกว่าตำน้ำพริกแต่มันไม่มีพริกแล้วค่ะเพราะเราไม่ต้องการเผ็ด
อืม
แต่ว่าถ้าคนต้องการเผ็ด
อืม ค่ะ
ก็เอาพริกโรยไปหรือว่าจะตำลงไปในน้ำพริกตรงตอนกะปิเลยก็ได้ค่ะ
ได้สองแบบนะคะ
ค่ะได้สองแบบแล้วแต่
อ๋ออันนี้ก็คือคล้ายๆกับหมูผัดกะปิที่เรากินตามร้านใช่ไหมคะอ๋อใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่ว่านี่ใช้เป็นกุ้งแทน
ค่ะ
จะใช้หมูหรือจะใช้หมูกับกุ้งสองอย่างเลยก็ได้ค่ะ
อืมเมนูจานนี้เนี่ยให้คุณค่าทางโภชนาการอย่างไรบ้างคะครูแอลคะ
โอ้โหอันนี้แคลเซียมสูงมากค่ะ
อื
นะคะแคลเซียมโปรตีน
ม ค่ะ
นะคะโปรตีนจากทะเลค่ะ
อื
แล้วก็กุ้งนี่ก็เป็นกุ้งไม่ใช่กุ้งเลี้ยงนะคะอันนี้กุ้งทะเล
ม ค่ะ
ค่ะเราจะใช้ของที่เป็นธรรมชาติมากกว่าของที่เลี้ยงมาค่ะ
อืม
สุกแล้วนะคะน่าทานไหมคะเนี่ยก็จะแห้งๆแบบนี้นะคะ
โอ้โห อ่าดูเข้มข้น
ถั่วก็จะกรอบๆ ค่ะเข้มข้นแล้วก็
อืม
เราก็หันมา ใส่จาน
อันนี้ก็จานก็แล้วแต่ใครจะ decorate ให้ประมาณไหนนะคะแต่ว่า
ค่ะ
เมื่อกี้ถ้าเกิดคนอยากแซบก็นี่โรยพริกขี้หน
โรยพูริกขี้หนูเลยค่ะแต่นี้ต้องเอาพริกหืนูสีแดงเพราะว่าจะได้มองเห็นถ้าเป็นสีเขียวแล้วเหมือนถั่ว
อ ม อ๋อค่ะ เดี๋ยวจะกิน
เดี๋ยวเคี้ยวเข้าไปนะคะลูกโดด
ลูกโดด
5 minute cooking ค่ะ ทำทานที่บ้านเลยนะคะ
เอาละค่ะเมนูครั้งหน้าจะเป็นแบบไหนคิดว่าท่านผู้ชมคงทำตามได้ไม่ยากนะคะเมนูง่ายๆ ingredient หาได้ในบ้านค่ะใช้เวลาไม่นาน5นาทีเพื่อสุขภาพที่ดีและความสุขในการกินไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ